อืม
เธอหน้าเนี่ยก็ซีนเปื่อยให้
เนี่ย
ซี้นเปื่อยถุงหนึ่งสิบพัน
ไล่สดไปสิ ไปเอาในหูเมียตัวเองค่ะ มันจะไล่ทางหลังเฮ้ยน้าเพียงพี่
ฮะ
เอาไว้เบิ่งเวลาขึ้นฮอดแล้ว
เอาไล่เมียตัวเองนะ
เจ้ากินหยังแม่
อืม
เจ้ากินหยัง
เออ
กินเฟอ
ไปซื้อมาให้
ลูกไผ่
เผลอมาแต่ไส
<laughs> แซ่บบ่
อืม
เฟอห่านผู้ใด
บ่แม่นห้านี่นายห้าหั่นบ่
แม่น
อืม
<laughs> กินหลายๆเด้อกับมันแซ่บเด้อ
ฮ้านบาฮา
นี่ อันนี้นี่น้ำหวานบัวลอยนี่
ค่อยไปตลาดก็ก็
น้ำหวานบัวลอย
กินแต่ น้ำเหล้าหั่นน่ะ
ในงาจะหน่อยเอาลง
แต่กี้เจ้าก็ไปตลาดบ่
ไปแล้ว
ห่านเฟอดังเนาะตะกี้เนาะ
อืม
แล่นน้ำลังแล้ว
ไอ้บ่เกือบสิติ
เจ้าไปเจ้าไปขายหยังแต่กี้
ขายขายเครื่องขายเครื่อง
ว่าสิไปและสองเถาไปพบตลาดไปแคมทาง
ขายเครื่องเบิดแล้วก็ ไปกินเถอะ
แม่นไผนั่งทางข้างเจ้านะ ย่า
อืม
ไผนั่งทางข้างเจ้า
นางน้อยแล้วอ่ะ
เออแม่นบ่
ฉันหงอยู่บ่
ใครแน่เดี๋ยว จะมันแจ้งออกแน่
กำลังใจมาใกล้
อืม
<laughs> วิตามินใหญ่
กินอยู่บ่ ยาดีคันกินอยู่บ่
วิตามินก้อนใหญ่
ไผ่มาอ้าวกินแซ่บๆเนี่ยให้บ่หมักดีซ้ำ ดีใจแล้วเห็นหน้าลูกไผ่ชื่อนั่นบ่ชื่อแน่ไผ่อันน่ะบ่ เอามาเพื่อนไปแถวแก้วอุดรบ่เขาหยอก มาแม่ให้มันแถวแก้วอุดรบ่เขา
ไปขายหยังตอนไปขายอยู่ตลาดนะ
ไปก็ต้องปรุงเลย
บ่ยาย
อืม
จะไปขายอีสัง
เออ
ไปขายใบตองกุ้ง
น่ะอยู่อยู่ ข้ามนอกแบบ
อืมไปขายยา
อีสัง อีสังอีกบัดนี้
หาใครเฮา
ไปเก็บยาไข้เห่าพระเจ้าเจ้าไปเก็บจ้อย
มันยังยาไข่เหา
อย่าใครเฮา ดียังก่อนแบบดีกระเพาะ
ยาไข้เห่าในตรงนา
ดีกระเพาะ
อืม โอ้ยอดเอาเด้อเราอ่ะเราให้กำลังใจได้พระเจ้าเราจบแล้ว
เรายังอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ตายแล้ว
อืม
อดเอาเด้อแม่นางโมเอ้ยเรา
อืม นางโมอะแม่นไผนางโมน่ะ
อืม
นางโมอะแม่นไผ
ดูโก
เออ เพิ่นไปไสแล้วเดี๋ยวนี้นางโมเจ้าน่ะ
เพิ่นไปท่าแขกแล้วอ่ะ
เพิ่นเฮ็ดเพียงอยู่ตะแขกน่ะ
เฮ็ดเวียกอยู่พุ่น
เออ เพิ่นก็มายามเจ้าอยู่บ่
มา
อืม
ให้เงินชาวพัน
เออแน่ก็ดีแหละ
อืม
ตอนยังมีขาย
เรายังมี
มันก็บ่มีแล้วว่ะ
มีเออเรามีเรามีบ่หลาย
อืม มันหลายบ่อนเสีย
เราจะใส่บ่เป็นเราให้ไว้นั่นนะ
อืม
บ่ได้ชื่อ
บ่ให้ก็บ่เอา
เรียกว่าบ่ให้ก็อยากเอาเลยเว้ย
เอาเพียงของกินของอยากกับลูกหามาให้กินอยู่เนาะ
ต้องหามาให้กิน
อืม
เอาก้อยมา
เพื่อเอาสิ่งอันนั้น
ถ่านวิทยุยังอยู่บ่
เอาเอาบ่วงเอาบ่วงเอาเอา
หือ
มาเราสิ
ถ่านวิทยุยังอยู่บ่
เราสิอันทายถิ่ม
ใครว่า
น่ะ
ทานวิทยุทานวิทยุ
อยากได้หน่วยใหม่แล้วบ่หรือในใด
มัน มันอยากเพแล้วได้ฮะ
สนุกนะ
ทานวิทยุหันยังบ่
มันอยากเพทั้งหน่วยทั้งทาน
บ่ได้เว้าเกี่ยวกับ วิทยุ
เออยังน้อยนึงมันก็บอกอันนั้นปานใดเอาให้แม่แม่ในเด้อจักอัน
มันอยากเพทั้ง มันอยากเพทั้งหน่วยทั้งทานแล้ว เอาตัวใดทานหรือหน่วย
ทาน
เออจังหน่อยซื้อมาให้ทานนั่น
ทานวิทยุหรือวิทยุหน่วยใหม่เว้าข้างแน่
อันนี้อันนั้นเอาตักออกอันเมียนให้อาหน่อยกินซีนนี่เจ้าคายถิ่มเจ้าหยำบ่ได้
กินลูกกินลูกชิ้นเอา
เจ้า เจ้ากินลูกซีนเอาเมื่อหน้าลูกไผ่สิให้สั่งให้เขาเอาซีนเปื่อยให้เจ้าจึงสิหยำได้
อืมเอาชิ้นเปื่อยให้เรา
อืม
อืม
มันนั่งบ่ได้
ถือกสิถือกซีนบ่ได้เจ้าคายถิ่มซีนเขาบ่ใส่ให้บักหลายๆ
หยังบ่อยากได้
อืมมันยาก
มันยาก
เห็นบ่เบิ่งนี่มันถือกซีนบ่แม่นลูกไผ่ญาติกินเด้อลูกไผ่ญาติเอาซีนออกเจ้าสิคายถิ่ม
อืม
ลูกไผ่อิ่มแล้วลูกไผ่บ่กินน้ำเจ้าดอกเห็นเจ้ากินก็ดีใจซื้อมาให้เจ้ากิน
เอาบ่เอาบ่เขาจะค้ำจากได้นี่
อืม
อันนี้
เอาบ่เขาจะค้ำจากได้อย่างมันเขาอยู่ท้อง
มีจะกำเนาะ
โย่
กิน
กิน
อันนี้
ไปนั่นแหละ
ดอกบัวเจ้าก็เก็บไปขายบ่ตอนน่ะ
หืม
ดอกบัวเจ้าก็เก็บไปขายบ่ตอน
ดอกบัวค่อยก็ลงเอา
น้องใช่เกาะ
เออ
ปิงบ่จับจ้ะบ่
บ่
บ่มีปิงบ่
น้องยังเกาะก็เจ้าเออน้องยังเกาะ
นี่
อืม
น้องบัว
อืมเดี๋ยวนี้จะเป็นน้องยังเลยเนาะจะเป็นน้องสาบเลยมันบ่เป็นแล้วน้องที่ญาติ
จักเป็นน้องเพียงเหรอไม่จัก
แล้วก็บ่กล้าเข้าไปเด้อเคสเขาอะทางมาใหม่
อืมไปหังก็โคนะเด้อเจ้าถิ่นเจ้าถาดนะก็ว่า
กินยัง
อืมเพิ่นว่าเออเลยเนาะ
อืมก็น้อยโคแน่ดอกมันดอกบัว
พอไปขายเอาเงินเนาะ
เอาโลดแล้วเนาะ
อืม
เสียงนกเขา
เป็นตาวังเวงวิเวกบ่
คือแบบตะกี้คือแบบอีลีอีลอเลยเนาะตะยานอีเดียวเราขับไปมันแบบตีเสือตีหยังแต่ตะกี้
เฮ็ดนั่นก็คือ
เบิ่งสิขายน้ำหวานบัวลอยถาเป็น
มันคิดได้น้องบัว
เค็ดแห้งบ่
อืม ว่าพื้นหนองบัว
อืม มันมีผีบ่จังหวะมันเจ็ด
เจ้าเหรอ เจ้าสิ่งเจ้าสายนะ
นุ่มแท้ๆได้บัวลอยห่านนี่ แซ่บ
อืม
กินแล้วพักผ่อนทางกายแบบแข็งแรง
ๆหวายสุดเท่านั้นได้อยู่เอาบุญให้ลูกให้หลาน
สาธุให้ได้บุญทุกคนลูกได้บุญเต็มเปี่ยม นี่เลย
กองกฐิน กองมหากฐิน
ไปสองถุงเลย
ใส่ถุงเดียวก็พอแล้วถุงหนึ่งก็แม่นว่าจะกินบัดไปตื่มเอา
เจ้าบ่ซื้อหลายไปเลย
สาธุคำคูณมัน
อันเด้เท่านั้นแหละกินกินเนี่ยก็ลูกศิษย์นะ ห่าง กินหลายๆเนี่ยกลัวมานั่ง
ก็
อืม
แงง
กินหลายก็บ่ได้
มันเป็นได้เลย
เปียกเลย
มันอิ่ม
อันหน่อย อันหน่อยรับเศษ <laughs> รับเศษจากพระอรหันต์
กินได้เท่านั้นแหละลูกเอ้ย
เออเบิ่งเบิ่งใส่อันนี้กันอย่าพาใส่อันนี้กัน
นี่นี่ตัวนี้เอา ว้าว
ใส่ในงาก่อนนี่นี่นี่ตัวนี้มันจึง
มาไผสิ
อืมใช่
บ่คัก
ถวายอาหารเพลนำนี่
ละ
ของผักกายอาหารมาได้ไหมอิง
ตายค่ะ มันหนาว
เบื้องพี่
อืมมันเปื้อน
นี่ลองเลย
ใส่แล้วแม่แม่
เอามาเข้าให้คำหนึ่ง
กำลังไข่
เอากินกับน้ำหวานอีกแหละ
อืม
เขาก็งามงาม
ป้าลูกหลานมาญาติกินอะไรกินอยากให้เพิ่นกินแซ่บ
อืม
แคบอยู่หากลืนบ่ลงมันแค่
คอยกินคอยหยั่งเด้อมีสติเด้อ
แค่ อืมอันนี้เขาใส่ในงาให้ เห็นบอกคักแท้ๆโอ้โหแซ่บแซ่บแซ่บ
มันแค้นฉันนึงอ่ะคือเอ้ยมันมาเตียว
เอา
ทีหลังบ่
มันสัตว์อุบอุบออก
คันว่าถอยถอยรถ
ของเวียดเด้นี่
อืม
มีแนวนี้แหละของเวียดโลด
อาหาร ก็เคยซื้อมาแม่บอกอันเยอะ
เออสิแม่นหั้นแหละ
แม่มันมันบ่อยู่ก็ไม่ให้น่า มันเจ้าของอยู่แล้วมันเมื่อ เมื่อแบบเป็น ของเขาบ่อยู่แล้วห้ามอยู่ไม่ให้น่าเลย
<laughs>
ของบ่อยู่แล้ว
ไม่ห่วงน้ำเงินห่วงน้ำเงิน นี่นะ
ดิ้นรนเด้เห็นอะไรสนะ
อืมความไปได้
อืม
บ่ได้เฮ็ดอะไร
ดิ้นรนสู้ซน ให้พ้นทุกข์
อืม หาบ่ดิ้นบ่รนก็บ่พ้นทุกข์
อืม
ดิ้นไปลงซาเก็บลูก
จักกินนะแม่ค่อยกินบ่หมดได้
เอ้าก็ให้เจ้ากินก็นั่งเบิ่งก็ให้
เราบ่ได้ยากเด้อเรือไฟ
กินรสเจ้าเจ้าเบิ่งกระโตเฮานี่นะ
เราอยากเห็นเจ้า
สำยักเลย <laughs> แปดสิบโลเลยเดี๋ยวนี้แปดสิบ้
ดี โอ
เจ้าก็เดินทำอะไร
แปดสิบเลย
เมื่อเจ็ดสิบปลายหอดแปดสิบ แปดสิบแล้ว
แน่นปันปัน
เนื้อแหน่ เด้อตัวน้อยฮะตัวน้อยฮะ
สดกินอันสดกินตัวน้อยนี่แม่นี่นี่ตัวนี้เออเออเออนี่
ตัวน้อย เอาเถื่อละลูก
แซ่บเลยหวานหอมหอมในงา
อืม
อืม
ร้านมาหานี่กินแซ่บแล้วมันยังก็อยากเศร้าเบิดแหละ ซักยาให้แน่เพราะว่า
น้องอ้ำเนี่ยมันซักยามันบ่เจ็บ
ไข้อยู่บ่
อืมอยากซักอยู่ยังเจ็บอยู่เบื้องมันเจ็บหนัก
เออมันมาทิศทิศหน้าซักอีก
ซักให้แม่นางอ้ำเมื่อแล้ว
ง่า โรงงานคนเจ็บอยู่เมืองพีนแหละเซโปนแหละ
แต่พอนางอ้ำและบาดนี่ รับชั่ว
เบิ้งนี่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 เบิ้ง
แซ่บอยู่บ่น้ำหวานบัวลอย
อืม
ก้อนใหญ่กินได้อะกิน วิเคิงเลยบ่
มีใจก่อนใหญ่นี่
วิเคิงเลยบ่จับเคิง
เบิ่ง
หมดระบบ
บ่หมดแต่
ยังยังจับเลย ยังหยำบ่ได้
ตัวนี้มันมีอันนั้น มันมีใจนี่แซ่บตัวนี้
อืมกินกำน้ำจู
อืม
กินข้าวเอาใส่
อัน ยังคุกวัดพนทองพนเทศม้วน
อืม
โอ้อยู่น้ำอุ่นนั่นล่ะ
วิทยุอยากเท่ก็อยู่บ่ได้แล้วมันบอก
อืม
เอายังสั่งให้เจ้าอยู่เพราะว่ามัน
มันจะเพแล้วของค่อย
เอารุ่น
บ่
มันเป็น
เอา
ตัว
หยัง
รุ่นเลยมีธรรมะโลดนะ
ตัวอันมันมีธรรมะหันมันพันแปด
เปิดแล้วมีธรรมะตลอดโลด
มีแต่ธรรมะเมื่อคืนเออเฉพาะธรรมะฟังเทศน์ฟังธรรม
คลื่นธรรมะโลดแล้วแล้ว
พัน
ก็อยากได้นั่นน่ะ
เขายังสั่งเขาอยู่ให้บักมี่ซอกให้อยู่ บอกซุปเปอร์ขับรถหามาให้
บัวต้องมีคลื่นได้อีกดีมั้ง
คำจุนหมุนขึ้น
ลาไป
กินบกบกยกบ่ลงเด้อลูกเด้อบ่ให้บกเป็นหาบบ่ให้ขาดเป็นลังขาดเป็นเงินคำ
อย่ามาเลย
บินมาคือแมงเม่าบินมามื้อเช้ากินข้าวมื้อแลง บินมามื้อแลงบินมามื้อเช้า
เช้า ไล่เขา
เข้าไหลเข้าอ่างกระเป๋าสุเจ้ามันยืนยอมแม่
ปากเผ็ดปากยำเด้อยายเด้อ
มาคือแมงเม่า
ให้ลูกไผ่ร่ำรวย จึงได้มาส่งให้กิน
จักบ่ยำบ่ยำ อันมื้อนั่นน่ะ
อืม
นางแม็กน่ะเอาอัน
เอาให้กิน
เอาของกินมาให้กินไว้แล้วตามหากุ้ง
แลนชื่อเรียกกุ้งนะ
กุ้งถือบ่ได้ใส่จักโตบ่ กูยากว่ะ มันไปซื้อมันก็ซื้อ
สามพันใช่ป่ะ
อืม
ก็เขาไปเถาไปเถาถามหากุ้งไปซื้อได้กุ้ง
เป็นหานของกินมาให้ก็กินคนละตามหากุ้ง
อืม กระเทศอยู่หั่นเด้อสนะ สุขคาบแก้วแขวคาบคำ
อืม
เว้าออกมาพิกุลล่วงใส่ปากลูกก็ได้เงิน
สาธุให้ลูกได้เงินสู่ตนสู่คนผู้อยู่ใกล้อยู่ไกล
สาธุ
ให้เขาหั่งเขามี
เจ้าจึงสุขสบาย ลูกเต้าบ่มีแต่เจ้าทุกข์
ดีใจลูกมีดีใจลูกอยู่ดีมีแฮง
อืม อืม
แต่ลูกเจ็บลูกเป็นก็อู้ขึ้นนำ
ว่า
อืม
ว่า อนุโมทนาบุญ
พวกตะแคกพุ่นกะ ให้เขาอยู่ดีมีแฮงคือกัน
อืม
บ่าวแก้วผู้สีก็บอกแล้ว ให้อดทนนำเวียกนำงาน
อืม
ไร่ชดว่า
บ่ให้ออก ให้มันได้กินเงินเท่าลูกเลย
ได้อยู่ดอกเราจักปีแหละเรา
แล้ว คุณก็ดักเรียกร้อง
กินกันน่ะจังนั้นแล้วก็ฮอด
บ่าวบุญส่งบุญประเสริฐค่อยกาย
เราห้าสิบสองฮะ อายุห้าสิบสองแล้วก็ไอ้แก้วผู้ซีก็ห้าสิบสี่คันว่าอ้ายเพิ่นน่ะเขาจึงน้องหอมหากผู้ชายหกสิบพุ่นนะเขาจึงให้
บอก
อืม คันขอบำเหน็จหั่น บ่ได้มันใกล้สิฮอด
เอา อะไร
คันอันลุงซุยนี่ได้นี่มันจังหาหกปี
เอาเองนะ
ยังหกปียัง
เพิ่นมาสอนก็ลงใต้พี่เด้
ไปไปไป
บ่ให้ออกเป็นอะไรก็อดทนเอา เอาเฮ็ดเวียก
วิเบอร์หมักสดินนี่อ้าง
บ่
มีหรือบ่ของเจ้าอ่ะ
เออของค่อยน่ะ ก็เอาออกมากินกับข้าวมื้อเช้า
อย่าระเบิดตึง
มันเหนียวมัน
แซ่บอยู่บ่กินเฝอน่ะ
ฮะ
แซ่บอยู่บ่กินเฝอน่ะ
แซ่บอยู่มื้อนี้
กินข้าวแซ่บๆในลูกหลานผมห่อเนาะ
อืม
ตะโอตะเอกับมา
มื้อนั้นก็กินน้ำนางกับนางอิงอิงเอ้ยมา กินข้าวน้ำยาเด้อยากินผู้เดียว กินกับนางอิงก็แซ่บ
นมยังอยู่บ่นม
นมยังอยู่บ่ลูกชายถามนะ
ยังสองอัน
คือว่าเป็นแอ่งเป็นแอ่ง
เอ๊ะ
ยังสอง
ซื้อมาให้
ไปถามนมย่าดูแลถ่านไฟฉายเอามาให้เลา
ฮะ
ไปถามย่าถ่านไฟฉายเอาซื้อมาให้ย่า
กินนมมันนั่นแหละก็ หัวไข่แม่มีแห้งแน่
ไปถามย่า
ถามว่า
เบานี่มันก็เลย
ถามว่าถ่านไฟฉายเจ้ายังบ่
ยัง
วิทยุเจ้ายังบ่ไปถามเลาไหม
ยัง
เอาออกมาเปิดเบิ่งนู้ลูก
เลาออกมาเปิดเบิ่ง
ไอเอ บ่อัน อีหล่าซื้อให้หันกะเพ หน่วยใหญ่นะจังว่ามาได้หน่วยนี้
โล นี่ไงแล้วเนี่ยใช่นะ
ของจีนบ่มัก
ผลิตออกตลอด
มันก็ฝนปกติ
เปิดบ่ได้ซะมันมืดตานะ
อ๋อเลยมันเปิดตู้ไม่ใช่นะ
อาบน้ำมือหนึ่งสี่เทื่อห้าเทื่อ
อืม
อีแม็กว่าให้น้ำไปอาบโลด
อ๋อบักแบะ
เปิดบ่ได้เลยปา
เจ้าฮ้อนเจ้า
แบะอัน
ภาคมัน พวกผู้เฒ่า อยู่ผู้เดียว อยู่ผู้เดียวแล้ว
ฟ้าอุ้มฝน
แล้วรถ
คือจังมีคนมาอุ้มแฟนอ้าย
เป็นเป็นโรคซึมเศร้า
วิทยุย่าเก่าแล้วเนาะไผน้อสิมาเป็นสปอนเซอร์ซื้อวิทยุให้ย่า
อิงเอ้ยจะมากินน้ำยาเด้อว่ะ ย่ากินผู้เดียว ทั้งที่อีหลานบ่ได้ออกมานี่
ครับ กะนั่นนะครับซึ่งซึ่งนะครับกับบทเพลงฟ้าอุ้มฝน
สิกลับก็ได้บ่เนี่ยยายเอ้ย
คือคนอุ้มน้อง
เออ
สิ
ไป
เราว่าจังสั้น
เมือก็เด้อเด้อ
อยู่ดีมีแฮง
เนาะนะครับปุ้ยนะครับ
เออ
ตลอดปลอดภัยไปทางใด
แม่นความเราอยู่บ่นอ <laughs> นะครับเพราะว่านะครับคือคือเด้เนาะนะครับ
สะดวกสำบาย
เกี่ยวกับเรื่องราวของผลงานเพลงที่จบลงไป
ได้เงินได้คำลูกเจ้าเป็นตาปนาจุนซึ่งให้ลูก
อ่าฟ้าอุ้มฝนคนอุ้มน้องนะครับ